สวัสดีค่ะ Money Money วันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอเกร็ดดีๆค่ะ เกี่ยวกับการ จะดูแลบุตรหลานนะคะของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินค่ะ เราก็ทราบกันดีนะคะ ว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็กนะคะ ปลูกฝังมากันมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าโดยประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะสำหรับคนรุ่นเราหรือคนวัยเราเนี่ยที่ผ่านมาส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยพูดเรื่องเงินกันในบ้าน แล้วเราก็คิดว่า ลูกของเราบุตรหลานของเราก็จะทราบเรื่องเหล่านี้ไปเอง โดยอัตโนมัติเมื่อเขาโตขึ้นเขาก็จะมาเรียนรู้และมีประสบการณ์ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเงินได้เพิ่มขึ้นเอง แต่มันก็กลายเป็นปมปัญหาชีวิตสำหรับคนยุคใหม่ปัจจุบันค่ะ เพราะด้วยความที่ว่าคนส่วนใหญ่คิดแบบนี้ค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามนุษย์ส่วนใหญ่นะคะจำนวนมากในสังคมค่ะ เติบโตขึ้นมาโดยที่ ไม่ได้เรียนรู้หรือไม่ได้จัดการชีวิต หรือว่าเรียนรู้ประสบการณ์ในการใช้เงินกันมาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนกับอยู่ๆก็โตมาแล้วก็ต้องมารับผิดชอบเรื่องเงินทองในวัยที่เราแบบหาเงินได้แต่ยังไม่พร้อมที่จะดูแลมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีประสบปัญหาเรื่อง เงินไม่พอใช้หรือเก็บเงินไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่สามารถจะไปใช้เกร็ดวิชาความรู้ที่เราพูดกันเรื่องเงินเนี่ยที่เราแบบว่าควรจะทำแบบนี้แบบนี้เนี่ยทำกันได้ยากเนื่องจากอะไร เพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ได้ถูกปลูกฝังมาแต่เด็กอะค่ะ วันนี้มันก็เลยมีเกร็ดเล็กๆนะคะ จาก นักปรึกษาทางการเงินนะคะ ชื่อคุณเฉดวิลสันเนี่ยเขาก็นำเสนอแนวคิดนะคะ ในการที่จะเลี้ยงลูกนะคะ หรือเลี้ยงบุตรหลานเพื่อที่จะให้มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องการเงินปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ ซึ่งเขามีคำแนะนำดีๆค่ะสำหรับที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าจริงๆเรื่องเงินมันควรจะเป็นเรื่องที่เราคุยกันตลอดเวลาในบ้าน เพื่อให้เด็กๆเรียนรู้ แล้วก็ไม่ได้เริ่มคุยกันตอนที่โตๆแล้วด้วยนะคะ เราควรจะสอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ ที่ปรึกษาทางการเงินเขานำเสนอคือว่าตั้งแต่ลูกเรายังตัวเล็กๆอยู่เลยนะคะ เขาบอกว่า ถ้าลูกมีอายุครบ8ขวบ อันนี้อาจจะเป็นตำราฝรั่งเล็กน้อย ก็ควรจะเริ่มพาเขาเนี่ยค่ะ ไปเปิดบัญชีธนาคารละนะคะ ก็คือถ้าอย่างสมัยนี้ก็จะอาจจะเรียกว่าเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ใช่ไหมคะ ซึ่งมีบัตรเดบิตผูกไว้ แล้วก็สอนให้เขารู้จักวิธีฝากเงิน ถอนเงิน ดูแลจัดการเงิน โดยเฉพาะสมัยนี้มันง่ายนะคะ มันมีออนไลน์ เราก็สอนลูกแต่ตั้งแต่เด็ก โดยที่เราก็เริ่มเอาเงินเข้าบัญชีให้เขา ให้เขารับผิดชอบว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินของเขา ตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่นะคะ เขาก็จะเริ่มเรียนรู้แล้วว่าอ๋อเงินฝากนะที่ได้รับเข้ามาเนี่ย ถ้าเงินเข้าไปฝากเข้าไปเพิ่มขึ้น ก็จะมีเงินเพิ่มขึ้น พอถึงไตรมาสหนึ่งนะคะ แบงก์ก็จะมีการจ่ายดอกเบี้ยออกมา มันก็จะเป็นการทำให้เราสามารถจะค่อยๆสอนเขาเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ตั้งแต่ต้น วิธีที่2นะคะ เขาบอกว่า เราควรจะหยุดการที่เราจะให้เงิน ปกติเราก็จะมีเงินให้เงินลูกหรือเงินหลานเนี่ยเป็นรายสัปดาห์บ้างรายเดือนบ้างใช่ไหมคะ จริงๆพอเริ่มโตแล้วเนี่ยเราควรจะเริ่มสอนเขาแทนที่เราจะให้เงินเขาไปฟรีๆอะค่ะ เราควรจะมีเงื่อนไขกำหนดกันในบ้านนะคะ เหมือนลักษณะเหมือนกับว่าถ้าทำความสะอาดนะ สัปดาห์นี้มีหน้าที่ทำอะไร แล้วก็จะได้ค่าจ้างไป มันเหมือนกับเป็นการสอนให้เขารู้จักการหาเงินตั้งแต่เด็กค่ะ เหมือนเป็นการสอนให้รู้ว่าถ้าทำงานแล้วก็จะได้เงินกลับเป็นค่าตอบแทนกลับมา เขาก็จะเริ่มเป็นการรับผิดชอบนะคะ ในการที่จะทำหน้าที่ก่อนที่จะได้รับผลตอบแทน ก็เป็นการสอนเรื่องเงินแบบง่ายๆ เขาก็จะเห็นคุณค่าของงานที่ทำนะคะ แล้วก็เงินที่ได้รับ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ให้เงินไปเฉยๆฟรีๆว่าเหมือนกับมันเป็นหน้าที่ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้รับอย่างเดียว แต่อันนี้ไม่ใช่ เขาต้องมีความรับผิดชอบนะคะ เป็นการสอนแบบที่2นะคะ ข้อที่3ค่ะ เขาก็บอกว่า เราควรจะมีการ เห็นความสำคัญของการที่จะลงทุนนะคะ เกี่ยวกับการที่จะหาหนังสือ หรือว่า หนังสือเกี่ยวกับการเงินดีๆให้กับลูกหลานเรานะคะ แล้วก็เป็นการตั้งเป้าหมายเขา ก็คือว่าการที่เราจะให้เด็กเนี่ยเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินส่วนบุคคลอย่างที่บอกมันต้องรู้กันตั้งแต่เด็กถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกหนังสือเหล่านี้บางทีเราก็อาจจะซื้อมาชวนเขาคุยแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็หรือให้เขาทำสรุปออกมาอาจจะเป็นสั้นๆนะคะ แล้วก็มีข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้จบแล้วนะ สมมุติเราลงทุนซื้อหนังสือให้ทำสรุปส่งมานะ เราก็จะมีรางวัลให้เป็นค่าตอบแทน มันก็เท่ากับว่าเขาฝึกให้เขาได้ทั้งได้อ่านหนังสือนะคะ แล้วฝึกให้เขาได้เรียนรู้ทางการเงินจากข้อคิดหรือบทความดีๆ ที่หนังสือที่เราเลือกมาให้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบที่3นะคะ ข้อที่4ก็คือสอนให้ลูกนะคะ รู้จักการออม การบริจาค แล้วก็การใช้จ่าย มันก็คือการสอนให้ทำบัญชีส่วนตัวแบบง่ายๆ วิธีง่ายๆในการที่เราจะสอนก็คือเราก็บอกเขาเลยว่าถ้าเขามีรายได้ก้อนหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาใช้ได้ 50% นะคะ แล้วเขาเอาไปใช้ อีกสัก 20% เนี่ยกันไว้เป็นเงินบริจาคนะคะ แล้วก็อีก 30% ก็คือเป็นเงินเพื่อการลงทุน คือเงินฝากธนาคารอะไรเงี้ย ถามว่าทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับการเรื่องของการบริจาค ถามว่าบริจาคคืออะไร ก็คือเราเป็นการสอนลูกหลานอย่างหนึ่งให้รู้จักกันให้นะคะ เราจะเป็นคนรับอย่างเดียวไม่ได้ นอกเหนือจากการใช้เงินแล้ว เราต้องมีการให้เงินด้วย ออมเงินด้วยนะคะ ก็คือเท่ากับเป็นการฝึกละ มันเป็นฝึก ค่านิยมในการใช้เงินที่ถูกต้องตั้งแต่เด็กๆนะคะ ข้อที่5ค่ะ เราก็คือ สอนเขาให้เขามีเป้าหมายแล้วก็วางแผนทางการเงินด้วยตัวเขาเองนะคะ ก็คือว่าถามว่าทำแบบนี้สอนยังไง วิธีง่ายที่สุดคือการคุยกันในบ้านนี่แหละค่ะ แล้วให้ลูกเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดเป้าหมาย ค่าใช้จ่ายรายได้ในบ้านนะคะ คือ เวลาถ้าอย่างโดยส่วนตัวตัวเองเนี่ยคือครอบครัวเราบางทีถ้าเราเป็นคนไทยใช่ไหมคะเราก็จะมีการทานข้าวเย็นด้วยกันอันนี้อาจจะเป็นรุ่นเก่าสมัยใหม่บางทีมันขาดตรงนี้ไปแต่จริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญคือเวลาเรามีเวลาว่างแล้วค่ะควรจะมีโอกาสได้เข้ามานั่งคุยกันนะคะแล้วก็เอาเรื่องปัญหาในบ้านเนี่ยค่ะให้เด็กได้รับรู้ว่าอ๋อเดือนนี้นะจริงๆที่บ้านเนี่ยพ่อแม่มีรายได้โดยประมาณเท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายอะไรแล้วก็มีเงินเก็บยังไงคือให้เขามีส่วนร่วมนะคะเขาก็จะได้เหมือนกับว่ามีเป้าหมายมุ่งมั่นที่จะแบบว่าบรรลุเป้าหมายไปด้วยกันสมมติว่าครอบครัวต้องการจะเก็บเงินเราก็จะได้ไปในเป้าหมายเดียวกันพร้อมๆกันให้ลูกมามีส่วนร่วมด้วยนะคะข้อที่6ค่ะก็คือว่าเราควรจะให้ลูกหลานเรานะคะมีส่วนร่วมในการวางแผนในการจัดการเป้าหมายทางการเงินใหญ่ๆในบ้านสมมุติว่าเราบอกว่าเราอาจจะมีการวางแผนว่าเราจะซื้อรถยนต์นะคะเราก็คุยกันในบ้านแล้วก็ให้ลูกรับรู้ด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าเรามีเป้าหมายในการเก็บเงินเพื่อจะซื้อรถยนต์อย่างไรนะคะก็คือให้เขามีส่วนร่วมด้วยหรืออาจจะเป็นเป้าหมายในการจะไปเที่ยวก็คือเก็บเงินเพื่อจะไปพักผ่อนประจำปีร่วมกันคืออะไรที่เขามีส่วนร่วมด้วยอะค่ะแล้วเขาก็รู้สึกว่า พ่อแม่ไม่ได้เหมือนกับว่าทอดทิ้งเขาคือเขามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจมีส่วนร่วมในการร่วมประหยัดกันนะคะแล้วเราก็ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเด็กเขาก็จะมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะแบบที่7ก็คือให้เด็กๆเนี่ยค่ะเรียนรู้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้านทุกอย่างเลยก็คือง่ายๆเลยสมมุติเราไปซื้อของ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยค่ะรายเดือนก็พาลูกไปด้วยพาลูกหลานไปด้วยแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ว่าอ๋อเนี่ยออกมาช้อปปิ้งนะใช้เงินไปเท่าไหร่ใช่ไหมคะอันนี้เป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะที่แม่หรือพ่อเนี่ยวางแผนไว้ในการใช้เงินประจำเดือนแล้วก็ลูกเขาก็จะเรียนรู้แล้วเราก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอันนี้มันแพงเกินไปหรือมันเกินงบเขาก็จะได้เข้าใจว่าเขาจะต้องปรับปรุงงบประมาณรายจ่ายประจำตัวส่วนตัวแบบไหนนะคะสมมติเกินไปเราจะไปประหยัดตรงไหนเราไปใช้อะไรเปรียบเทียบเวลาเข้าไปในซูเปอร์ก็คือซื้อของชิ้นไหนที่จะคุ้มค่าที่สุดสอนให้เขาแบบว่าเลือกและเปรียบเทียบนะคะเพื่อหาสิ่งของที่ดีที่สุดแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเหล่านี้ค่ะมันเป็นเรื่องการสอนเรื่องการเงินให้กับเด็กๆแบบง่ายๆนะคะแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ให้เขาเรียนรู้ตั้งแต่เด็กสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะถ้าเราหล่อหลอมไปเรื่อยๆอะค่ะลูกเราก็จะมีวุฒิภาวะในการใช้เงินมากขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาเติบโตขึ้นไปโดยที่อยู่ๆก็พอรับเงินเดือนเดือนแรกเราไม่รู้จะจัดการกับเงินก้อนนั้นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คืออย่าให้เรื่องเงินในบ้านนะคะทั้งรายได้และค่าใช้จ่ายแล้วก็หนี้สินต่างๆค่ะเป็นความลับกับลูกหลานนะคะเขาควรจะมีส่วนร่วมในทุกๆกิจกรรมในบ้านนะคะทั้งรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายรวมทั้งการประหยัดร่วมกันเพื่อจะมุ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกันนะคะแล้วเหล่านี้นอกจากการสอนเรื่องเงินแล้วมันจะเป็นการสอนให้รับรู้ถึงเรื่องของความรับผิดชอบในการใช้ชีวิตนะคะในการหาเงินนะคะในการจัดการเงินทั้งจัดการชีวิตตัวเองแล้วก็จัดการชีวิตส่วนรวมคือครอบครัวร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะสอนเด็กให้เติบโต ขึ้นมาเป็นเด็กที่มีคุณภาพในชีวิตแล้วก็ในอนาคตเนี่ยถามว่ามันต้องเริ่มกันตั้งแต่เด็กๆเลย คุณพ่อคุณแม่อย่าปล่อยปละละเลยช่วงเวลาทองที่มีค่านะคะ ในการหล่อหลอมให้ลูกเนี่ยเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็กๆค่ะ